ตัวตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหปิ่น มึงเป็นใครเนี่ย มึงมาจากศาลเดียวกันใช่ไหม
จำกันไม่ได้
มัทุรสวาจาของเจ้านั้นช่างหยาบคายสนิกระไร ใครใคร
ใครเนี่ย
จำข้าพเจ้าไม่ได้หรือ
โหรูปร่างมึงไม่น่าจำเลย
ข้าพเจ้าศรรามไง พระสหายรักของข้า
โอ้
โอ้โหสอนราม
ลืมออก
พังนี้ใส่ดูร้านโคจิมาจากโสมขนาดนี้เลยหรือ
เขาใช้ข้าพเจ้าไปเผาถ่าน หนีอะไรมาหรือ
เนี่ยอีเนี่ยมันตามกูมา
ปากรับรางวัล
เอาขอบคุณครับ
อีเนี่ยมันตามกูมา
ให้ไวเลยให้ไว
ให้ตายเถอะ
อะไร
นี่ข้าพเจ้าบุญหนักสักใหญ่
ทำไมวะ
ถึงขั้นเห็นวิญญาณพ่อเจ้าเลยเหรอ
ยังไม่ตาย
เหรอ
ยังอยู่
ขอบพระ
ฝากเลยนะคนเนี้ย
ได้ได้ ขอบพระคุณคุณป้าที่มาจากสุไหงโกรก นำรางวัลมาให้ ขอบพระคุณครับ แล้วแต่คุณป้าจะหนีบให้กระผมก็รับ
คุณก็สุขมาในคุณสุขมาในเกครับมานี้นะครับแค่เปิดปลอดภัยที่เป็นสุขนะบ้างคน
โอ้น่ารำคาญครับ
ของสิบนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวริมนู้นให้ใครนนดูดิ
ขอบพระคุณคุณพี่ที่เดินทางมาจากยูเครน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นะ
ขอบพระคุณครับ
ขอให้แม่เจอมีความสุข
ขอบคุณนะครับ
ทำไมอีตอนแต่งตัวสวยๆไม่ค่อยจะให้กันล่ะครับ
กูก็สงสัยนะเอาจริงๆอ่ะ
ถ้าไม่สกปรกตังก็ไม่ไหล ขอบพระคุณครับขอมีความสุขมากๆ
ครับ
ขอให้เราเยี่ยมถึงเดือนเดือนเดือน
ไอ้หนูแฟนคลับที่นี่ขอยืนคู่ถ่ายรูปไปหน่อย เออถ่ายรูปหน่อยคู่คู่กันหน่อยคู่กัน อ่าครับเออ
พอแล้วครับผมเกรงว่าปีหน้าจะเอาผมไปติดอยู่ที่หน้าโรงศพครับ
เออ เออครับ
ไม่เป็นไรครับผมเรียกคนทำบุญได้ฮะ แม่นางเจ้าเอ๋ย
What เป็นคน
เอา บันไลไส้
ว่ายังไงพี่ท่าน
ชุดไทยซะด้วย พระน้องนาง
ฮะ
แค่เห็นข้างหลังข้าพเจ้าก็รู้
ว่า
ว่านางช่างมีสง่าราศีซะยิ่งกระไร ถ้าไม่รังเกียจข้าพเจ้าอยากจะร้องเพลง จีบแม่นางได้เหรอ
ได้ค่ะ จัดมา
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น
เพลงใหม่มาก
คืนเพ็ญมองเย็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน
ให้ เนพา ฮัลโหลไม่นะฮัลโหลไม่ค่ะฮัลโหลไม่ให้ฮ่าฮิตให้ ฮ่า ฮ่า แล้ว ขาด
ชวนน้องชมจันทร์เจ้าค่ะพองเรียงกระบี่กระบองจันจ้าก่อข้าวก่อแกง
หายมา เว็บ อะไร ย่า
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ตาย
แล้วมึง จะไม่ได้ชีวิตใคร แม้แต่คนเดียว
อ้าวเฮ้ย
นี่ที่ผายไม่ใช่รักต้องเลือก
เอ้า
เมื่อกี้ว่ามึงเป็นขวัญฟ้าเหรอ
กูเล่นผิดเรื่องเหรอ
นี่มึงฆ่าตายหมดก็จะเล่นกันยังไงนะ พน้องนาง
จ๋า
จะได้เอ่ยชื่อนี้ขึ้นไหม
ขอโทษ ขอโทษขอ นึกว่ารักตรงเรื่องไม่ได้เล่นนานแล้ว
พน้องนางอย่าพูดเดี๋ยวเขานึกได้ หันหน้ามาคุยกับข้าพเจ้าเถอะ
ไม่
ไม่นาง
พี่อย่ามาได้นี่อ่ะหนูเยอะ
เงีย
เนี่ยหนูเยอะเนี่ย
คนที่ในเรียกเงีย ไม่นางหันมา
ไอ้ไอ้บ้าดิ
คันแต่ก็ทนคันแต่ก็ทน
ยุง ไอ้ผีทะเล
นั่นแหละ
ไอ้บ้านี่
นี่ถ้าเจ้าหันมานะ
ทำไม
เขาจะจูบเลยแหละ
เว้ยพี่พูดจริงนะ
อุ้ย มือซ้ายด้วย
ใช่กูเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา ด้วย
ไม่เป็นไรหรอกเขาเจ้าทนได้
พี่เป็นไรอะ
อยากเห็นหน้าน้องอะ
พี่เป็นไรตอนนี้อะ
คันมากเลยอะ
เอา ทุกคน ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ค่ะ
มึงคุยกับใครอะ
ไม่เดี๋ยว
คุยกับใคร
คุยคุยกุมาร
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะหนูจะแกล้งมันคอยดู เสียเวลามากพี่อยากเห็นหน้าหนูปะ
อยากเห็นหน้าน้องอะ
หันไปพี่จูบปากหนูเลยจุ๊บ
จูบเลยจูบลูกตาเลย
เออ ว้าย ไอ้บ้า
ไปไป
อย่ามาผิดทะเล
ไป
นับเลยนะ
แล้วเลย
หนึ่ง
แล้วแล้วแล้ว
สอง
เอาแม่
อืมอืม อืม อืม
อยู่ไม่ได้แล้วครับ อ้าว